อืมให้แดดร่มมั่งเดี๋ยวโอ้โหแดดเปรี้ยงมากเลย
อืม ร้อนนะ
หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
หอมแล้วเหรอ
อืม เอาละครับวันนี้เราจะทำเมนูคั่วกลิ้ง แล้วก็รวนหมูให้พอสุก นะอันนี้หมูหกกิโล
อ๋อ
เราต้องรวนให้มัน เกือบเกือบสุกเนาะ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเชฟ อันนี้คือเชฟนะครับเชฟเชฟ
สีจะตัดออกด้วยนะ
ไม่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 ตัด
อุ้ย ตก
ใส่หมูลงไป อืมคั่วทีละสามโลนะ
อืม
อืมอันนี้เป็นหมูที่เรารวนไว้นะครับ เมนูคั่วกลิ้งวันนี้
ก็จะกินได้เปล่าวะเนี่ย
กินได้ครับกินได้ <laughs>
ออกรายการมาตายเลยสิ
พอกินไปแล้วติดใจทำไงอ่ะ
ทำไมคะ
อืม
ลง
แต่เล่นได้จิ้มรสชาติเดียว
ก็ เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ปกติเนาะ
ใช่
ผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลใช่ไหม
ใช่น้ำปลาน้ำตาลเกลือ
เกลือ
เออเกลือนิดนึง
ครับ เริ่มหอมแล้วอืม
อันนี้ อืม
ก็ใส่
ที่ใจตัวกว้าง เป็นแบบแค่น
ใส่ขิงนะครับ
ค่ะ
ใส่ข่า
ค่ะ
ใส่ข่าลงไป ข่าซอยเนาะ
อืม
ข่าอ่อนๆนะครับ หอม หอมข่ามาก ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
เดี๋ยวใส่น้ำตาล
อ่ะน้ำปลาลงไป
มันจะ ปลานี่ใส่เพื่อให้ความมันหอมนะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะก็ใส่เกลือแหละเป็นหลัก
ครับ น้ำตาล อืม นี่นะครับคือเราต้องผัดให้แบบแห้งๆเลยนะ ให้แบบไม่ไม่ให้มีน้ำเลยเนาะ
อืม
นี่ครับทุกคนต้องผัดแบบแห้ง
ก็
ๆอันนี้มันยังมีน้ำเยอะอยู่นะครับน้ำมัน มันหมูด้วย ต้องผัดแบบว่าแห้งๆให้แบบอื้อหือ นี่ครับน้ำมันยังเยอะเลย อืม เริ่มแห้งแล้ว เหลืองน่า น่าทานมาก
เสร็จแล้วนะคะ
ก็ โรย ใบมะกรูด ใบมะกรูดหั่นเนาะ
อืมหมูฝอย
ใบมะกรูดหั่นฝอย <coughs> นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วแหละ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟ
เออ
อืม
ตามไปเดียวนึง ไม่ไม่ไม่ต้องแบบแน่นนะได้อยู่ฟ้าแล้วก็ ไข่หนึ่งใบใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ เอาถุงเอาถุงถุงใส่อันนั้นอ่ะ
กิ้งตอนนี้ข้างนอก
อ่า
โอเคละ
ถุงถุงลองตักใส่